ท่าเรือทางบกระหว่างประเทศสือเจียจวง ซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองสือเจียจวง เมืองเอกของมณฑลเหอเป่ย ภาคเหนือของประเทศจีน ในฐานะท่าเรือทางบกในเมืองชั้นในที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือจีน และศูนย์กลางสำคัญทางการบริการขนส่งสินค้าด้วยรถไฟไปยุโรป ขณะนี้กำลังส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศด้วยช่องทางโลจิสติกส์ที่สะดวกสบาย และพัฒนาประสิทธิภาพทางรถไฟของเมืองแห่งนี้ เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา BigBuy แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนของสเปน ได้จัดตั้งสำนักงานใหญ่ในจีนที่เมืองสือเจียจวง เพราะเห็นโอกาสการค้าที่ได้รับจากเส้นทางโลจิสติกส์ที่สะดวกนี้ ท่าเรือทางบกระหว่างประเทศสือเจียจวงนั้น ได้ดำเนินงานด้านบริการรถไฟขนส่งสินค้าจีนไปยุโรปเป็นประจำ โดยมีจำนวนเส้นทาง 18 สาย เชื่อมกับด่านศุลกากรในด่านชายแดน 8 แห่ง ครอบคลุม 50 ประเทศในเมืองและภูมิภาคต่างๆ ของยุโรปและเอเชียเข้าด้วยกัน